ไปดู 6 ผู้บริหาร
ครับ
ไม่ใช่ 6 ผู้บริหารขอไป 6 หุ้น
อ่า
ที่ผู้บริหาร
ครับ
ไล่เก็บในช่วงที่ผ่านมาคุณสุภชัยครับตั้งแต่ปีใหม่มานี่
อืม ครับ
ทยอยเก็บเป็นต่อเนื่องเลยนะ
อ่า
ก็จะมีอยู่6หุ้นด้วยกันนะฮะ
ครับ
ไล่เรียงไปดูสักนิดหนึ่ง6 หุ้นที่ว่านี้มีอะไรบ้าง
อือฮึ ครับก็ตัวแรกนะครับก็ตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพดุสิตเวชการหรือว่า BDMS นั่นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีมูลค่าในแง่ของการเข้ามาซื้อสุทธิของทาง ผู้บริหารแล้วก็ทางผู้บริหารและทางเจ้าของเดิมนะผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขาเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก 51.48 ล้านบาทด้วยกันราคาเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 29 บาท 25 สตางค์อันนี้ตัวแรกที่เข้ามาเนี่ยมูลค่าเยอะนะครับแล้วก็เนี่ยฮะจะคิดเป็นราคาหุ้นนะครับโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 29 บาท 25 สตางค์นะครับอันนี้อันดับ 1 2 ก็คือไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า TFG นะครับก็มูลค่าซื้อสุทธิเนี่ยประมาณสัก 15.36 ล้านบาทราคาเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 5 บาท 12 สตางค์ด้วยกัน 3 ก็คือซัสโก้จำกัดมหาชนหรือหุ้นซัสโก้นะครับก็มีมูลค่าซื้อสุทธิประมาณสัก9ล้าน8 9ล้าน 9.8 ล้านบาทนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก3บาท 92 สตางค์4ก็คือ The One Enterprise นะครับหรือว่า 1E เนี่ยนะครับก็ราคาเฉลี่ยที่เข้ามาซื้อนะครับอยู่ที่ประมาณ7บาท 90 สตางค์นะครับ5 Mac Group จำกัดมหาชนหรือว่า MC นะครับก็ราคาเฉลี่ยที่ทางผู้บริหารเข้ามาเก็บก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก10บาท 50 สตางค์ด้วยกันแล้วก็ 6 ก็คือตัวของไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า TU นะครับก็ราคาเฉลี่ยประมาณสัก16บาท 10 สตางค์ด้วยกันนะครับนะฮะ
นี่ก็เป็น 6 หุ้นที่ทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้รวบรวมข้อมูลมานะฮะ
อือฮึ
ในแง่ของการที่มีผู้บริหารหรือว่ากรรมการเนี่ยทยอยเข้าสะสม
ครับ
ฉะนั้น การที่ผู้บริหารหรือกรรมการเข้าซื้อเนี่ยมันก็อาจจะมีหลากหลายเหตุผล
อืม ครับ
และจะว่าไปมันอาจจะเป็นไปตามแนวทางการลงทุนโดยปกติ ของเขาเหล่านั้นก็ได้นะแต่ถ้าจะให้ตีความเพิ่มเติมเนี่ย
อืม อ่าครับ
มันก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณนะฮะถึง
อือฮึ
ปีที่สดใส
อือฮึอา
ถึงไตรมาสที่ดี
เออ อา
ถึงแนวโน้มธุรกิจที่ดี
ครับอือฮึ
นะฮะอันนั้นก็เป็นได้นะแต่ทาง
อืม
Asia Plus ก็ได้ไปรวบรวมตรงนี้มาเผื่อนักลงทุนได้นำไปพิจารณาประกอบการลงทุน
อืม
ของท่าน 6 หุ้นอย่าลืมนะครับมี BDMS มี TFG
ครับ
Susco One Enterprise นะฮะมี MC
อืม
รวมถึงตัวของ TU
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลมาในช่วงระหว่างวันที่1ถึง10 มกราคม
อืมๆ
BDMS นี่ซื้อเยอะเลยนะ
อาใช่ครับซื้อเยอะเลยนะ
51 ล้านบาทนะ
<laughs> เออนะเก็บมาแบบนี้น่าสนใจนะ <laughs>